ไม่ชัดเนาะ399 FC ว่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เจ๊ตังพารวยนะคะ สวัสดีเจ๊ตังพารวย แล้วก็แนวทางโชคลาภมาจุดเอาเด้อบุญธรรมเอ้ย เจ๊ตังจุดแล้วก็คือสิบ่จุดอีกดอก ให้บุญธรรมจุดเอาโลด นะคะ อ่ะพี่น้อง อันนี้ให้ดู FC ว่า399ว่าสัน เจ๊ตังก็ไม่รู้ว่าตัวใดพี่น้อง แต่ว่าเจ๊ตังที่แรกนั้นว่ามี1 1 789แล้วก็189ที่แรกแอดว่า ตัวนี้แหละ เอาขึ้นไปเปิดไว้ มันชัดอยู่บ่ ฮะ
อ่ะสาธุเด้อปู่เด้อกะเขียนให้ลูกหลานชัดๆเด้อมื้อนี้ เพราะว่าปู่ก็ให้มางวดที่ผ่านมานะครับ อาทิตย์นี้ก็ขอให้ปู่ ให้เขาถึงวันพุธและวันศุกร์เด้อปู่เลยวันศุกร์เป็นวันของปู่อยู่แล้วนะครับ
FC บอกว่าชัดอยู่เนาะเดี๋ยวนะกล้องชัดนะคะ แต่ว่าเลขนะมันไม่ชัดแม่นบ่พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวรอดูใหม่ว่าสั่นบุญธรรมว่า
ซื้
คือ
อเทียนให้ปู่ใหม่เด้เนี่ย สาธุเด้อปู่ ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อ
สรุปแล้วก็คือจะจุดใหม่ว่าสั่น
ครับมันบ่ชัดเจนนะครับ FC หลายๆท่านมันบอกว่าบ่ชัดเจน เพราะว่า ปู่เพิ่นน่าจะให้ต้องงวดนะครับรอลุ้นนำกันเด้อครับเด้อ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเอาเด้อกับปู่องค์ดำนะครับ
ก็คือ เคยมีโชคกับเพิ่นหลายเธออยู่เนาะ
ปู่เกือบให้แตก3ตัวมาหลายเทื่อนะครับ
ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะคะ ให้โชคดีมีโชคลาภสุขุสุขคนเนาะเพราะว่าเมื่ออื่นนี่จะตำเล่าแล้วเด้ อ่ะ เอา
เหมียวเหมียว
คนเห็ดให้แมวเห็ด
เหมียว
แมวกับอันนั่นพี่น้องอยากได้เลขนำแหม ท่านผู้ชม
เนี่ย เขียนใส่ถูกเด้อปูเด้อ
ปักใส่บักมูละ
ฮะ
เดี๋ยว เปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวขออนุญาตเด้อปู <laughs> มันจังสิได้ถ่ายรูปเห็นไหม ปักใส่นี่
เอามาจังสิชัดเจน
เจ้า
สาธุเด้อปูเอาแบบชัดเจนเด้อปูเด้อ ให้ตัวใดกะเขียนใส่ธูปให้นะครับ
อันเดี๋ยวบอกเพิ่นอีกจักหน่อยก่อน ให้เพิ่นย้ำ ปักธูปให้เพิ่นย้ำเลขให้ ดิ ให้เพิ่นย้ำเลข
มารอลุ้นน้ำกันนะครับ ปู่องค์ดำเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ ผู้ใดท่องคาถาใดนะครับกับท่องคาถาตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภไปน้ำกันนะครับเด้อขอให้โชคดีนะครับใกล้ปีใหม่นะครับ ท่านใดที่อยู่ทางไกลนะครับ ก็ขอให้มีค่าน้ำมันรถได้กลับบ้านมาอยู่กับครอบครัวพ่อแม่เด้อครับเด้อขอมาฉลองปีใหม่อย่างมีความสุขนะครับ ปีใหม่ปีนี้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ
เอาแต่ค่าน้ำมันกับบ่ได้เนาะพี่น้องก็ต้องเอาอย่างอื่นพร้อมนะคะเนาะหันมาถือทางบ่นี่ มันไอ้นั่นมันบ่ เดี๋ยวขยายให้ดูนะคะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวแอดขยายให้เด้อ สวัสดีคุณธนโชตินะคะ คุณสมคิดนะคะ คุณแม่ทองนะคะ เดี๋ยวขยายเลขให้เบิ่งเด้อนะคะ โอ้หลายๆท่านนะคะ ตอนนี้คือไลฟ์สดอยู่3ช่องนะคะ4ช่องนะคะท่านผู้ชมก็ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ เดี๋ยวตั้งกล้องนี่ก่อน กล้องนี่กล้องนี่ มันมีหลายช่องนะท่านผู้ชมนะคะ ก็ต้องเข้าใจเนาะแอดกะ
ก็บอกขยับให้ตรงๆ
เอ้ ยขยับขยังมันตรงลูกบักโม่แล้วแหม่
โอ้
ที่ตรงไปใช้ละบัดนี้ ฮะ ห้องเจ้าบ่ตรง ห้องข่อยบ่ตรง ข่อยก็ว่าข่อยเฮ็ดตรงแล้วเด้นี่
มารอลุ้นน้ำกันนะครับได้ว่าปู่เพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ เป็นตัวแรกนะครับ เอาชัดๆเด้อปู่เด้อลูกหลานแห่งปึก
บางมีแฟลชบ่เปิดแฟลชเลย เปิดแฟลชก่อน จะได้สว่าง
ก็รอลุ้นน้ำกันนะครับเด้อสำหรับแนวทางตำลาวนะครับ ปู่กับยางงานนะครับ เมื่อวานนะครับ วันพุธเขียนให้ตรงกันคือเลข3663นะครับ
หวยรัฐบาลลาวจ้ะ
มารอลุ้นนะครับ มารอลุ้นน้ำกันวันนี้นะครับ ว่าปู่องค์ดำนะครับ เพิ่นจะเขียนให้ตรงกันบอนะครับเพราะว่าสำหรับคนทุนน้อยนะครับ
ค่ะก็สวัสดี FC แฟนช่องนะคะ
จะไปลงทุนหลายนะครับเนาะ
เจ๊ตังคนภูไทยนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ อยู่ที่ บ้านสวนนะคะ อยู่บ้านสวนแอดมินเจ๊ตังคนภูไทยนะคะปูเพิ่นไหมาจากเพิ่นหลายงวดเลยได้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นจะให้แล้วก็บางครั้งก็จะให้แล้วก็หยุด แล้วเราก็ถ้ามันไม่เข้านี่เราก็จะไม่ขอ แต่ส่วนมากเจ๊ตัง ขอแน่บ่ขอแน่นะคะบ่อยากขอเพิ่น บ่อยเกินไปนะคะ แต่ก่อนอ่ะเพิ่นอยู่ในบ้านบัดนี้ก็เลยเชิญเพิ่นมาอยู่ทงหน้าเพราะว่า อยู่ทงหน้าอุดมสมบูรณ์เนาะก็เลยอยากให้เพิ่นมาอยู่อากาศ โล่งๆปลอดโปร่งสบายๆจังซี่นะพี่น้อง เฮาขอตำเล่าหมอ วันพุธนะคะ เพิ่นก็ให้63 แอดก็เลยมาอยากขอเพื่อพี่เพื่อน้องนะคะเพื่อผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมเพื่อ FC มัก แนวทางโชคลาภนะคะก็เขามาเบิ่งได้พี่น้องนะคะ ก็ย้ำนะคะ ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องรับชมจากหมองใดคอมเมนต์มาในเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
อ่ะตัวเลขปูเขียนให้ชัดเจนนะครับ เป็นเลข3นะครับ เป็นเลข3ชัดเจนนะครับ มันปูจะให้ซีโตบ่นี่ สาธุเด้อปูเด้อ
เลขยังนี่พี่น้อง เลขอะไรคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวกล้องนี้ก่อน โอ้ใครกดไลค์ใครกดแชร์ตอนนี้ขอให้ปังๆนะคะ ใครที่กดไลค์กดแชร์ขอให้ปังๆค่ะ
ผู้ใดเขามารับชมกับสาธุเด้อครับเด้อขอให้เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับของปูองค์ดำนะครับพรุ่งนี้รวยนะครับ ในวันศุกร์ที่6นะครับ วันศุกร์ที่6ธันวาคมนะครับ
เอาเนี้ยมาตั้งพี่เนาะจังเห็นเห็นบ่นี่แจ้งบ่ แจ้งขึ้นไหม
รอติดตามตัวที่2นะครับ ปูองค์ดำจะเขียนให้ตัวไหนนะครับโอ้ปูมันอยู่ในไหนมันแน่บางอยู่ครับ
เพิ่นสว่างสวัยเถอะเด้อเพิ่นบ่อึดบ่อยากได้มาอยู่นี่ อุดมสมบูรณ์แท้ อ้าวปู จุดธูปให้แล้วให้สว่างสวัย อยากกินหยังก็บอกเด้อปูเด้ออยากได้หยังก็บอก แต่ว่าลูกนี่อยากได้อันสามตัวตรง มื่อนี้บุญอันเจ๊ตังจุดไปแล้วนะคะ แต่ว่า FC ว่าขอใหม่ บุญธรรมก็เลยอันนั้นเนาะ
เพราะวันมันชัดเจนครับมื้อเช้านี่ก็ มันก็เห็นแต่ชัดเจนตัวเดียวนะครับคือเลข 9นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิปดีองค์ดำแสนสิริ จันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิปดีองค์ดำแสนสิริ จันทรานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจา จิตตังอหังวันทานาคาธิปดีองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ ติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิปดีองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิปดีองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะ ขันธปริตังสาธุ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 ปู ลูกขอให้ปู ซอยเนี่ยเพราะว่า อยากจะได้ แนวทางโชคลาภของวันที่ 6 ธันวาคม พศ 67 เมื่อเช้านี่จักอีหยังปู่ FC ก็คอมเมนต์มาหลายโทรมาเว้าว่าอั่นเจ๊ตังมันบ่ชัดแหมมันบ่มั่นใจ ให้เพิ่นเขียนให้ใหม่แหน่ว่าซั่นถ้าแม่นเฮาเอาไปลงทุนมันก็จะบ่ได้นะคะ ก็เลยว่าปู่ให้ปู่ซอยเขียนให้ใหม่สามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อตำลาวมื้ออื่นปู่ให้แซ่บๆเด้อ FC เพิ่นก็สิได้เฮ็ดหอโฮงให้ปู่ได้นะคะอันปู่อยากได้หอโฮงเด้อปู่เด้อที่แรกก็ว่าขอสามตัวปู่บ่ได้ให้เนาะปู่ให้63นะคะให้63ก็ได้63แต่ว่าบัดนี้ขอสามตัวแตกเด้อปู่เด้อถ้าอยากได้หอโฮงงามๆกะบุญธรรมเพิ่นสิเฮ็ดให้อยู่ว่าซั่นนะคะ ขอให้ FC เพิ่นโชคเพิ่นหมานนำแน่ FC เพิ่นก็อยากเฮ็ดบุญนำอยู่ได้ปู่เอ้ยอาสาธุ ขอนำเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าที่เจ้าฐานที่อยู่นี่เด้อปกปักรักษาลูกหลานนำแน่ปู่องค์ดำเพิ่นก็อยู่นี่ผีแต่แหกนะคะผีให้ผีหน้าผีตาผียายที่อยู่บ้านสวนของเจตังถ้าอยู่หม่องนี่แล้วก็มาซอยให้เขียนตัวเลขที่มันมีโชคลาภในมื้ออื่น ให้ลูกเต้าอย่าอึดอย่าอยากเด้ยายนุชตาเคนยายทุ่มมาตาจานค่ำเสียงวันนะคะ ตาจานค่ำตาจานวันนะตาจานวัน อันนี้คือเป็นตาเป็นยายเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นทวดนะพี่น้องที่เพิ่นอยู่นี่ล่ะ เพิ่นนั่นอยู่สถานที่นะที่นี่แหละนะคะเพิ่นก็บ่เคยให้อึดให้อยากหยังดอก แต่ว่าลูกหลานนี่อยากได้ตืมแน่มันสิปีใหม่แล้ว ก็เลยสิขอแน่ให้ได้โชคสุกูสุขคนเทิง FC นะคะ ที่เพิ่นเขามาอยู่นี่ เพิ่นก็อยากมีเงินกลับมาบ้านเนาะอยากมีเงินมาฉลองปีใหม่ อยากมีเงินมาแปะใส่มือพ่อมือแม่นะคะ อยากมีเงินกินเลี้ยงสังสรรค์จังซี่นะอยากมีเงินมาอยากมีเงินกลับจังซี่แม่พี่น้องเนาะอ่ะซอยซอยเด้อปู่เด้อสาธุสาธุอ่ะใครเข้ามาพิมพ์คำว่าสาธุขอให้มีโชคนะคะ ใครเข้ามาในคลิปในไลฟ์นะคะ พิมพ์คำว่าสาธุขอให้เฮงเฮงปังปังรวยๆนะคะ อันนี้เอิญหมดสุกคนเด้อพี่น้องเพราะว่ายายเราก็อยู่นี่หอนยามตี 3มายามได้ยายเราสิย่างมานี่เลยเจ๊ตังนอนอยู่หน้าก็สิมีความรู้สึกว่าเอาตี 3ยายมาอีกแหละแต่ว่าหากบ่ได้ว่าย่านเพิ่นเด้คือซื่อๆเพราะว่าอยู่นำเพิ่นนะคะก็เลยแบบเฉยๆก็แบบว่าอย่าคือเพิ่นอยู่นำเฮานี่แหละนะคะยายก็เพิ่งอัน เพิ่งไปเนาะเพิ่นเพิ่งไปสบายเพิ่นไปอยู่สวรรค์แล้วล่ะ ใครพิมพ์คำว่าสาธุสาธุขอให้โชคดีมีโชคลาภใครพิมพ์คำว่าสาธุสาธุขอให้เฮงๆปังๆรวยๆใครพิมพ์คำว่าสาธุสาธุขอให้3ตัวแตกขอให้ โชคดีในวันที่6นะคะตำลาวนะคะ สาธุสาธุสาธุ ตัวแรกเลข มันเลข3หรือเลขเก่านี่
เลข3ชัดเจนครับ ตัวที่2เหรอ มาซอยกันเมืองนะครับแล้วตัวที่2เหรอ น่า แต่สายตาเขียนเป็น33นะครับ
สาธุสาธุค่ะ
ไม่ ว่าแน่นะครับเดี๋ยวปูเพิ่นอาจจะให้4ตัวนะครับ
จะให้4ตัวด้วยเอาสาธุพี่น้อง จะให้ 4 ตัวด้วย
รอลุ้นน้ำกันนะครับว่าปูจะให้4ตัวบ่แต่ว่าตัวแรกชัดเจนนะครับ เลข3 3แน่นอนนะครับ ตัวที่2เนี่ยก็น่าจะเป็น3อยู่นะครับ อ่ะมารอตัวที่3
ใครพิมพ์คำว่าสาธุขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะใครพิมพ์คำว่าสาธุขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะใครพิมพ์คำว่าสาธุก็ขอให้หมดโศกหมดโรคหมดภัยเด้อพี่น้อง ใครมีหนี้มีสินก็ขอให้หมดหนี้หมดสินนะคะใครเข้ามารับชมนะคะก็ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะแอดก็ย้ำนะคะก็เป็นเพียงแนวทางเนาะ ยังไงก็ ขอให้ FC ทุกท่านนะคะก็ใช้สตินะคะใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้มันก็จะเป็นความเชื่อนะคะส่วนบุคคลนะเพราะว่า คือเราก็ เป็นเขาเอิ้นว่าจะไดเลยพี่น้องมันเป็นลักษณะที่แบบว่า เฮาเนี่ย เฮาจุดเพื่อว่าเฮาอยากเอาโชคของเฮานี่ล่ะ แต่ว่าถ้า FC ที่เขามานะคะ กะ อยากเบิ่งนำ หรือว่ามาเบิ่งแล้วชอบนำจังซี่นะ ถ้าอยากให้กำลังใจก็กดไลค์กดแชร์ได้เนาะ ก็ให้ FC ทุกท่านนะคะ เบิ่ง เพื่อความบันเทิงนะคะแล้วก็เบิ่งเพื่อให้ใช้สติ ใช้วิจารณญาณนะคะ ก็สำหรับหลายๆคลิปนะคะที่แอดลงไปในทางเพจทางช่องนะคะ ทางใต้คลิปใต้เพจหรือว่าอีหยังที่เพิ่นไปปักหมุดปักเว็บการพนันนะคือบ่แม่นของแอดเด้อแอดบ่มีเด้อพี่น้องเด้อนะคะต้องฝาก FC ไว้นะตรงนี้ นะคะ ทางเพจทางช่องของเราไม่ปักหวยปักหมุดปักเว็บการพนันนะคะย้ำอย่าหลง เชื่อมิจฉาชีพนะคะสำหรับแอดนะคะใครที่อยากจะ เข้านะคะเข้ากลุ่มแอดจะเอาตัวเลขของแอดให้เท่านั้นนะคะก็ส่งเลขให้แค่นั้นนะคะ อย่างอื่นก็ไม่มีเนาะแอดจะส่งตัวเลขให้เท่านั้น ก็ใครที่เข้ากลุ่มก็ห้ามโทร ห้ามส่งภาพ ห้ามส่งคลิปห้ามส่งลิงก์เข้ามานะคะ ก็ฝาก FC ด้วยเนาะเพราะว่าเราแบ่งปันแค่แนวทาง ใครเห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะคะท่านผู้ชม ใครเห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ใครเห็นเป็นตัวไหนอ่ะเดี๋ยวเอสขอขยายลืมดูว่ากล้องนี้ไม่ได้ขยายตัวเลขขยายให้เบิ้งก่อนพี่น้องขอโทษหลายๆอ่ะเดี๋ยว นะคะขออนุญาตก่อนเด้อพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วเข้า63งวดนี้เอ้า มีเลขเดิมแหม ท่านผู้ชมค่ะ336เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นตัวเก่าเนาะบานนี่ ปูให้ตัวเก่าบ่ปู เป็นตัวเดิมนะคะท่านผู้ชมเนาะ336ว่าสัน คือเป็นตัวเก่าท่านผู้ชมนะ กล้องนี้ไม่ค่อยชัดเลย มันเป็นตัวเดิมเนาะ ค่ะขอบคุณนะคะใครเข้ามาให้กำลังใจก็ ขอบคุณมากๆใครอยากโชคดีสองชั้นก็ช่วยแชร์ให้ด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะ สวัสดีคุณ พัสนันคุณสศิประภา คุณออปโป้จุดมองเดียวกับเมื่อว่านบ่แอดแมนจ้ะ ตัดเลนกระเซาเล่าอยู่ตี63เมื่อวานอันเมื่อก่อนเพิ่นก็เลนอยู่พี่น้องก็ตัดอยู่นะคะ ก็ต้องตัดแต่ว่ามื่อนี้ก็63 6336อีกแล้ว โอ้เฮ็ดจะได้นอบานนี่มันจะเป็นอะไรนะ มันจะเป็น32ไหมพี่น้อง พี่น้องเฮาสิเอาตัวใดฮะก็ต้อง336แม่นบ่ ให้จังไดคะท่านผู้ชม ซอยพิจารณาซอยกันเด้อ คือว่ามันอาจจะแบบมันเป็นตัวเลขเดิมใช่ไหม มันเป็นตัวเลขเดิมนะคะแล้วก็FC ไม่รู้จะชอบด้วยหรือเปล่าเนาะ นะคะ มันได้เลขตัวเก้าแม่บุญธรรม เพิ่นให้ตัวเก้าบ่ จังไดล่ะ ใครรับชมอยู่ที่ไหนคอมเมนต์มาหน่อยละนะคะแล้วก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยว่าชัดไหมคะเพราะว่าเราจะได้รู้นะว่าเราไลฟ์สดนี่มันชัดหรือเปล่าใช้สัญญาณของอะไรนะคะตอนนี้เราใช้สัญญาณของไอ้ มีทูมีวันทูคอนะที่เราใช้ ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่า หักหัวกลับอ๋อเป็น93 FC บอกว่าหักหัวกลับก็จะเป็น93ได้เนาะ แม่นบอพี่น้อง ชมอยู่ที่ญี่ปุ่นป้าดคุณพี่ อยู่ญี่ปุ่นเลยเหรอ อุ้ยขอบคุณค่ะ เพิ่นอยู่ญี่ปุ่นผุนเด้อมารับชมขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ พี่น้องเป็น
ขอให้โชคดีเด้อครับเด้อ
เก้าเป็นเก้าเป็น93บ่ อ๋อ336แล้วก็339หรือเราจะเอา326 329หรือเปล่าหรือยังไง
932 632นะครับเพราะว่าเลข3 3ตัวนะครับ
ฮะ เอาตัวใด
หรือว่าจะเอาตรงๆกับปูเขียนให้กะคือ633นะครับ
ข่อยกระซับสนอยู่ได้ข่อยเพราะว่าข่อยบ่ค่อยฉลาด
633 336นะครับเอา
โอ้ชมอยู่ที่เกาหลีสวัสดีค่ะ อยากถูกหวยกับพี่ค่ะอู้ขอบคุณมากจ้ะเจ๊ตังแห้งอยากให้ถึงพี่น้องไปหาคลิปมองใดบางคนก็ว่า บ่ถึงน้ำเจ๊ตังจากเทือนะคะแต่ว่าหลายคนก็ว่าถือบางคนเพิ่นก็อาจจะแบบเว้าแซวๆอะไรอีหยังประมาณนี้
จริงๆอ่ะปูเพิ่นให้ปริศนาอยู่เพราะว่าเลข3ตัวที่2ไม่ชัดเจนนะครับเพิ่นอาจจะตีปัญหาให้นะครับ
อยู่จันทบุรีอยู่กทมนะคะ
อ่ะพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ
อยู่ระยองค่ะ
336 633 632นะครับ อ่ะผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อ
เดี๋ยวเจ๊ตังสิจับปิงปองเล่นๆเด้อพี่น้อง
เป็น ตัวเลขแนวทางของ ปูองค์ดำนะครับ
อันนี้จะจับปิงปองเล่นๆนะคะจะเสี่ยงทายดูนะแต่ว่า จะเอาสองตัวนะคะเผื่อจะเป็นแบบ ไอ้นี่นะเพราะว่ามัน ตัวเลขมันไอ้นี่ไงมันเจ๊ตังสับสนอยู่ตอนนี้ นะคะเพราะว่าตัวเลขมันหนึ่งก็คือมันเป็นตัวเดิมแล้วก็สองมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวหามุมก่อน เจ๊ตังสิขอ เป็นไอ้ ปิงไอจับปิงปองดูเพราะว่า หนึ่งคือมันได้เลขตัวเดิมไหมพี่น้อง แอดก็เลย สวัสดีทุกท่านนะคะแอดก็เลย อยากจะดูว่า มันจะเป็นตัวไหนนะคะ อันนี้นะคะถ้าท่านผู้ชมชอบตัวนี้ก็คือเอาตัวนี้แต่วันนี้อยากจับปิงปองด้วย บ่ขออย่างปิงปองนี่จะขอเน้นละเน้นล่าง ขอล่างพี่น้อง ฮะ พี่น้อง ได้เลข3ดูกล้องให้หน่อยมันเห็นไหม
เห็นชัดเจน
ฮะพี่น้อง เลข3ไหม เอาแค่สองอัน ป้าคือตรงกันคักแท้ แม่ ท่านผู้ชม มันเหลือเสือบ่เจ้าบ่ะมัน36แม่พี่น้องโอ้ขอยเงืดไหล ขอยเงืดไหลได้ปูบานนี้
สาธุเด้อปู่เด้อ แต่ปู่เขียนให้นะครับเป็น336นะครับ กับพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ อาจจะเป็น632ก็ได้นะครับ เพราะว่าเลข3มา2ตัวนะครับหรือว่าปู่เพิ่นให้ตรงๆ3ตัวกะพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้
มันเป็น 3 มันบ่เมื่อกี้
ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเดินไปตำลาวกับปู่นะครับในวันศุกร์ที่6ธันวาคม 2567 นะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ
36 อย่ากวนค่ะคุณเหมียว อย่าเพิ่งกวนเจ๊ตัง เจ๊ตังกำลังแบบอุ้ยพี่น้องเหลือเชื่อว่าเจ้าว่า มันเหลือเชื่อไหม มันเหลือเชื่อนะจุด เอาคิดเบิ้งไหม จุด ธูป กับเลขปิงปองยังมาตรงกันคักแต่ท่านผู้ชม เงืดไหล เงืดอีหลี เงืดมากเลย เดี๋ยวให้ FC ดูนะคะทางกล้องนี้ก่อนเนาะ มีหลายกล่องนะคะตอนนี้มีอยู่5กล้องนะคะเดี๋ยวเราให้ รับชมทีละกล้องเนาะ เหมียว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  อย่าฝ้าวกวนฉันเด้อคุณเหมียว อย่าฝ้าวกวนเจ๊ตังพี่น้องคอมเมนต์มาซอยข่อยแน่ข่อยเฮ็ดจังใดดีนี่เขาก็เลยสับสนในชีวิตเลยบานนี่ หรือว่าเฮาบ่ต้องสับสนเฮามั่นใจได้เลยแม่นบ่ พี่น้อง พี่น้องซอยแน่คอมเมนต์มาแน่ คอมเมนต์มาแน่ คือแบบว่า <laughs> มันเหลือเชื่อว่าจะปิงปองยังได้36แหม โอ้ยเขาก็ พี่น้องคิดว่าจังไหนคอมเมนต์ซอยแน่ คอมเมนต์ออกความคิดเห็นซอยแน่ว่าเฮาควรจะเอาตัวใดดี มันจะมาไม่ตัวเก่านี่ นะเราจะเอา36กับ39สิบ่ แม่นบ่คะท่านผู้ชม เนาะให้ท่านผู้ชมพิจารณาแล้วกันเนาะ เพราะว่า แอดก็ มันไป คือเมื่อกี้มันได้336แม่นบ่มันได้336ใช่ไหมแล้วทีนี้เราก็ไม่มั่นใจเนาะเราสับสน เมื่อเช้าก็ทีหนึ่งแล้วไม่ชัด เมื่อเช้านั่นแอดเห็นเป็น789ตอนเช้าน่ะ789 FC ก็เลยบอกว่าขอให้จุดใหม่ พอมาจุดใหม่เนี่ยมันเป็น336วันนี้บ่มั่นใจเจ๊ตังบ่มั่นใจขอเสียงปิงปองอีกมันเป็น36อีกโอ้ยเงิดคักพี่น้องแม่ทองบอกว่าปังๆนะคะงวดนี้3639นะคะ3639 326หรือว่า329แม่นบ่พี่น้องสวัสดีค่ะคุณพงพักนะคะไทยหรือเพื่อนบ้านค่ะอันนี้จะเป็นรัฐบาลตำลาวนะคะตำลาวพรุ่งนี้มาได้อีกนะคะ3639ใช่ไหมคะคุณพัตราคุณทองมาบอกว่า326จ้าคุณ AS บอกว่าอยู่เกาหลีสวัสดีนะคะ FC เกาหลีเนาะคุณ A Mobile จัดเลยจ้า3639ค่ะกลับด้วยนะคะคุณ A Mobile บอกเราชอบออกตัวเก่าใช่ไหมแม่นบอพี่น้องอ่ะ FC สุกๆมันหมานสุกุสุขคนนะคะเฮ่งๆปังๆเรื่อยๆก็ให้พิจารณาเอานะคะตอนเช้านี่789นะที่แอดดูแต่คนอื่นอาจจะเห็นไม่เหมือนแอดตังเนาะเนี่ยบุญธรรมก็จุดได้336เจ๊ตังไม่มั่นใจไปจับปิงปองอีกได้36ปังๆเฮงๆรวยๆพี่น้องสุกๆมันหมานเด้อขันโศกขันหมานได้เฮ็ดหอห้องน้ำกันเด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุ